สวัสดีค่ะ พบกับฟ้านะคะฟ้าอยู่ที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมนะคะบ้าน smart วิถี eco วันนี้มีความพิเศษมากๆฟ้าจะพาทุกคนนะคะ ไปเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตภายในบ้านเพียงแค่เรามีมือถือแล้วก็อินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อกับระบบ smart home ภายในบ้าน เท่านี้ก็ใช้ชีวิตแบบ smart smart ได้แล้วค่ะ ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะเจอในระบบ digital door lock ของเรานะคะ ซึ่งจะเข้าได้ทั้ง 4 ระบบเลย ได้แก่นิ้วมือ คีย์การ์ด กดรหัสผ่าน แล้วก็กุญแจ manual ปกตินะคะ การใช้งานก็ง่ายมากๆ เราก็แค่ add คีย์การ์ดเข้าไปนะคะ แล้วก็นิ้วมือของเรา แล้วก็ตั้งรหัสผ่านเพียงเท่านี้แล้วก็เข้าบ้านได้ smart smart แล้วค่ะ เดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเชื่อมต่อระบบ smart home กับมือถือของเรา เราต้องติดตั้ง Wi-Fi ก่อน ซึ่งบ้านหลังนี้เราใช้เป็น Wi-Fi ของ 3BB ความเร็วสูงค่ะ และเราก็ต้องเลือก Wi-Fi เป็น 2.4 GHz เท่านั้นนะคะ ถ้าเป็น 5 เนี่ยเข้าไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องโหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าแอป Smart Life ด้วยนะคะ นี่พอเราดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เราก็เข้าที่หน้าแรกของเขาเลย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกนะคะ หลังจากนั้นเราก็ add เจ้าสวิตช์ Wi-Fi เนี้ยเข้ากับมือถือได้เลย และอย่าลืมต้องเข้าเป็น 2.4 GHz ด้วยนะคะ ถ้าเป็น 5 เนี่ยไม่ได้นะคะ นี่แล้วก็เชื่อมต่อได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ไฟก็ติดแล้วนะคะ ล้ำสมัยแล้วก็ smart มาก ๆ เลย
และเข้าสู่ขั้นตอนการเชื่อมระบบ smart home นะคะ เข้าสู่มือถือของเราตรงนี้เลยเขาก็กำลังเชื่อมต่อกันอยู่นะคะกำลังค้นหากันอยู่
ซึ่งตอนนี้นะคะฟ้าก็ได้เชื่อมต่อระบบ Smart Wi-Fi นะคะ กับมือถือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฟ้าจะลองเปิดไฟในห้องนอนใหญ่ให้ดูค่ะ นี่ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ กับระบบ smart home ของเรา แอบบอกเลยว่ายังมีประตูรั้วหน้าบ้านแบบอัจฉริยะอีก หน้าฝนแบบนี้นะคะ ไม่ต้องลำบากลงมาเปิดรถเองเลย รอติดตาม EP ต่อไปได้เลยค่ะ ลงมาเปิดรถเลย แต่ติดตามรอติ EP ต่อไปนะคะ <laughs> Eco แล้วก็นำสมัยสุดๆเลยค่ะ <laughs> น้องที่สมัครคะเท่านี้เราก็ใช้ชีวิตแบบ smart วิธี เป็นระบบ smart home ของเรานะคะดูเป็นระบบค่ะฟ้าก็ได้ add ระบบนะคะ เข้าระบบ smart เอามาเลยค่ะ